ฮัลโหล สวัสดีกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RatchanonTH นะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับชาวบ้านนั่นเองนะครับผม ชาวบ้านคนนี้นะครับ เขาเป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับ Iron Golem เขามีชื่อว่าตู้นะครับผม โอเค สวัสดีครับคุณตู้ครับ
สวัสดี
คุณตู้ครับ สาเหตุที่ Iron Golem นั้นอยู่ในหมู่บ้านของคุณนะครับ เข้ามาได้ยังไงครับ
พวกเราชาวบ้านได้รับการบุกรุกจากซอมบี้ เราจึงสร้างมันขึ้นมา
บางทีผมเห็น Iron Golem มันโผล่ขึ้นมาเลยนะครับ ไม่มีใครไปยุ่งอะไรกับมัน มันก็โผล่ขึ้นมา
สิ่งที่เจ้าเห็นนั้นมันก็เป็นเพียงแค่ภาพลวงตา เพราะว่าแขนเราติดกันน่ะพูดแล้วอาย ฮึ อย่ามามองหน้านะ
ต้องการที่จะสร้างขึ้นมาเยอะๆเนี่ย จะต้องทำยังไงครับ
ผู้เล่นยังเจ้าชอบจับพวกเราไปเป็นแรงงานทาสเราสร้างได้สูงสุดเพียงแค่สองตัว เราจะต้องมียี่สิบคนที่มีอาชีพนะ
ขอบคุณคุณตู้นะครับผมที่ได้มาสัมภาษณ์กับเราในวันนี้ โอเคต่อไปเดี๋ยวผมจะพาสอนสร้างฟาร์ม Iron Golem หรือว่าฟาร์มเหล็กนั่นเองนะครับ โอเคเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับผมสำหรับวิธีการสร้างนะครับก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับผมเพียงแค่เรามีเตียงนะครับผมโอเคผมก็จะทำการวางเตียงนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับเตียงเราก็จะหันหัวเตียงเนี่ยชนกันเข้าไปแบบนี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ อันนี้ผมจะทำการวางเตียงเนี่ยครับยี่สิบเตียงนะครับโดยวางรอบๆเนี่ยครับเป็นละห้าเตียงนะครับผมประมาณนี้เลยนี่ครับผม นะครับห้าเตียงนะครับหันหัวเข้าตรงกลางนะครับผมแล้วก็ตรงกลางเนี่ยนะครับผมเราจะใส่เป็นบล็อกอาชีพของชาวบ้านนะครับ นี่ครับผมบล็อกอาชีพของชาวบ้านใส่เข้าไปเลยให้เต็มตรงนี้เลยนะครับผมอาชีพอะไรก็ได้นะครับผมแต่แนะนำให้เป็นอาชีพ โต๊ะทำอาวุธโอเคจากนั้นเนี่ยนะครับผมเราก็จะทำการออกแบบบ้านนะครับให้เหมือนกับบ้านของชาวบ้านวางหินนะครับรอบๆนะครับครับเอาหินหยาบวางเข้าไปเลย ครับก็จะได้ออกมาเป็นรูปแบบนี้นะครับผมจากนั้นนะครับผมเราก็จะทำการให้เหมือนบ้านชาวบ้านเลยก็คือ ต่อขึ้นมาแบบนี้นะครับผมโอเคสี่ สี่อันนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ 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 ก็จะได้แบบนี้นะครับผมจากนั้นเราก็จะใช้ ไม้แปรรูปนะครับวางเข้าไปแบบนี้ครับ จากนั้นก็ใช้กระจกวางเข้าไปครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับผมกระจกสองชั้นครับผม แบบนี้เลยนะครับผมจากนั้นก็มาแปรรูปอีกรอบหนึ่ง ครับผมเป็นแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับก็จะออกมาเป็นบ้านแบบนี้นะครับผมเป็นบ้านที่ดูดีเลยทีเดียวนะครับผม จากนั้นนะครับผมเราก็จะทำการ เอาหินนะครับมาทำเป็นหลังคาบ้านนะครับ นี่เลย ต่อเข้ามาแบบนี้เลยครับผม นี่ครับผมก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับทีนี้นะครับผมเราจะลองใส่ชาวบ้านเข้าไปดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมอันนี้ผมจะเสกเอานะครับเพื่อเป็นการสาธิตนะครับผม เราจะไม่เอาตัวสีเขียวนี้นะครับเพราะว่าตัวสีเขียวนี้นะครับมันจะไม่มีอาชีพนะครับผม เห็นไหมมันนอนกลางวันนะฮะ ตัวเขียวเนี่ยครับนอนกลางวันด้วยตัวขี้เกียจมาเอาตัวนี้ก็เหมือนกันตัวเล็กไม่เอาครับ เราจะเสกออกมายี่สิบตัวนะครับก็คือตัวละเตียงอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคเราลองปรับเวลาเป็นกลางคืนดู ถ้าใครจะย้าย เอ็น พี ซี แนะนำให้ย้ายตอนกลางคืนนะครับเห็นไหม มันก็จะเข้านอนนะครับเราก็จะรู้ว่ามันครบหรือยังอะไรประมาณนี้ชาวบ้านของเรานะครับก็ได้นอนกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม ชาวบ้านก็ครบยี่สิบตัวนะครับในนี้นะครับจะเห็นว่านะครับผมมี Iron Golem มาเกิดข้างบนนี้เลยนะครับผมเห็นไหมฮะ โอเคครับผมก็สำหรับวิธีถัดมานะครับผมก็คือเราจะต้องอุดตรงนี้นะครับผมอ่าอุด อุดให้มันเป็น สี่เหลี่ยมแบบนี้โอเคมาทำกันเลยนะฮะปรึ๊บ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 แบบนี้เลยนะครับผมสี่มุมนะครับผม ชิปนี่โอ้โหนี่ Iron Golem นี่เกิดแล้วนะครับผมเกิดด้านบนนะครับผม แต่บางครั้งนะครับมันก็ไปเกิดด้านล่างก็มีนะครับผม ตรงนี้นะครับให้มันเป็นแบบ ให้มันไหลลงด้านล่างนะครับผมเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการ เกิดของ Iron Golem นั่นเองนะครับ เราจะให้น้ำพัดมันลงไปนะครับ ผมก็จะใส่ใบไม้แบบนี้เลยครับผม ใบไม้ที่เราวางเองเนี่ยครับมันจะไม่หายไปนะแต่ถ้าเป็นใบไม้ที่เกิดตามธรรมชาติถ้าไม่มีต้นไม้เนี่ยมันก็จะก็จะพังไปนะครับผม อันนี้นะครับผมจะให้ Iron Golem ของเราเนี่ยครับ ไหลไปทางนี้ก็แล้วกันนะฮะ ไหลไปทางนี้แล้วกันนะครับผมก็จะทำการวางน้ำที่ตรงนี้นะครับผม อ่ะผมก็จะเอาก้อนหินมาวางไว้ก่อน ปึ๊บ สามมุมนะครับผม โอ้โห แมวเกิดด้วยนะครับ นะครับผม สามมุมแบบนี้นะครับผม เราก็จะใส่น้ำเข้าไป หนึ่ง สอง สาม นะครับผม นี่ครับผม ทีนี้น้ำนะครับ มันก็จะไหลมา ที่มุมนี้ใช่ไหมฮะ โอเค อารมณ์โกเรมของเรานี้ ปีนน้ำได้นะครับเนี่ย ปีนน้ำได้ด้วยเหรอ โอเค อ่ะ เรามาดูกัน ว่าโกเรมของเรานั้น เป็นอย่างไรนะครับ โอ้โห ดูนี่ มันไหลมาตรงกลางนะ มันไม่ได้นะแบบนี้นะครับผม เราจะต้อง วางอันนี้มา วางอันนี้มาครับผม อ่า เราต้องวางหินมาแบบนี้ฮะ เพื่อให้น้ำมันมา ตรงนี้เลยนะครับผม เห็นไหมฮะ ตรงนี้ น้ำก็จะมาตรงนี้นะครับผม เราก็จะทุบอันนี้ออก ไอรอนโกเรมของเราก็ยังไม่ร่วงนะครับ เราจะต้อง เจาะแบบนี้เลย นี่นะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม โอเค เมื่อน้ำเนี่ยครับ มัน อ่า เราจะวางแบบนี้ครับผม โอเค เมื่อน้ำนะครับ มันมาตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็นับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็คือห่างจากน้ำตรงเนี้ย สองช่องนะครับ ประมาณนี้เลย ไอ้ช่องเดียวหรือเปล่า ช่องเดียว อ่า ประมาณนี้ครับผม ช่องเดียวนะครับผม นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ตรงนี้นะครับผม สิบเอ็ด อ่า โอเค จากนั้นเราก็จะทำการ วางมาแบบนี้ฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค เราจะวางมาแบบนี้ครับ โอเค ก็จะได้ออกมาเป็น ประมาณนี้นะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการ เกิดของ Iron Golem นั่นเองนะครับ เราก็จะวางสองชั้น อ่ะ เดี๋ยวชั้นนี้ ชั้นนี้เป็นชั้นใบไม้นะครับ วางไปก่อนฮะ เดี๋ยวเข้ามาทุบทีหลัง โอเค ประมาณนี้เลยนะครับผม จากนั้นนะครับ เราก็จะทำการวางหินตรงนี้ ปราบเข้าไป นี่ แล้วก็นี่ วางแบบนี้ครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ประมาณนี้ มันก็จะไปตรงกลางนะ ทีนี้เราก็จะวางหินแบบนี้ฮะ อ่า วาง หนึ่ง สอง สาม ให้มันมาจดกันนะครับผม อันนี้ก็เหมือนกันฮะ หนึ่ง อ่า ยังนะครับ ต้องวางข้างล่างน้ำนะครับ หนึ่ง สอง สาม ยังนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ วางให้มันมาแบบนี้นะครับ มันก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้นั่นเองนะครับผม ทีนี้เนี่ยนะครับผม Iron Golem ก็ยังคงเกิดไม่ตรงจุดที่เรามัก ที่เราอยากให้มันเกิดอยู่ดีใช่ไหมฮะ เราก็จะทำการวางใบไม้ครับผม นะครับผม ห่างอันนี้มาสิบครับ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่ครับผม ประมาณนี้เลยฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบตรงที่มันเป็นแบบนี้เราก็วางแบบ slope ลงมาไปเลยนะฮะ เออ แล้วก็จะใช้ แล้วก็จะใส่ใบไม้ให้เต็ม โอเคครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผม นี่เลยครับก็จะเป็นรูปแบบออกมาแบบประมาณนี้นะครับผม ทีนี้นะครับ ถ้ามี Iron Golem ที่ยังไม่ตายอยู่นะครับ มันก็ยังจะไม่เกิด Iron Golem ใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องฆ่า Iron Golem ตัวเก่าอยู่ที่มีอยู่นะครับ ให้ตายก่อน อ่าโอเคครับผม ตอนนี้เนี่ยนะครับ จะเห็นว่า Iron Golem เนี่ยนะครับผมได้เกิดแล้วนะครับ ในจุดที่เรากำหนดนะครับผม แบบนี้เลยฮะ คือมันจะสามารถเกิดได้ที่ตรงนี้กับตรงนี้เท่านั้นนะครับผม ทีนี้นะครับ เรามาดูวิธีการฆ่าของ Iron Golem นะฮะ โอเค ผมก็จะทำประมาณนี้นะฮะ เจาะไปแบบนี้ครับผม อ่า แล้วก็ ใส่หีบเข้าไปครับผม ใส่หีบมาประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ทำการใส่ ท่อรับส่ง โอ้ ไปไปไปอย่าเพิ่งมา อ่าแบบนี้ให้เอา hopper จิ้มไปที่กล่องนะครับ กด shift ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จิ้มเข้าไปที่กล่องนะครับผม อ่าตรงนี้เราจะทำการ ปล่อยแมว นะครับ เราจะทำช่องไว้ประมาณนี้เลยนะฮะ เพื่อปล่อยแมวนะครับผม โอเค จากนั้นนะฮะเราจะทำการใส่ปุ่ม เราจะวางปุ่มที่ตรงนี้กับที่ตรง นี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมกลัวจะมองไม่ชัดนะครับ สีขาวไปเลยครับผม อ่ะนี่คือการปล่อยแมวนะ ผมจะวาง ปุ่ม ที่ตรง โอ้ย ขอค่าก่อน โอเคครับผม ผมก็จะวางปุ่มที่ตรงนี้กับตรงนี้ ลามะมาทำไมวะเนี่ย แล้วก็ ตรงนี้ โอ้ย ฟาบฟาบเอามาอีกแล้วนะเนี่ย นี่ครับผม ตรงนี้นะครับผม ทีนี้เราก็จะลาวาใส่เข้าไปครับผม อันที่จริงเนี่ยเราควรที่จะ ใส่ลาวาก่อนที่จะมาทำให้ iron golem มันเกิดนะครับผม นี่ครับผม ใส่ลาวาเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ นะครับ ก็จะเป็นการฆ่า iron golem แล้วนั่นเอง แบบนี้ครับผม <coughs> ผมคิดว่านอกจากจะเป็นการฟาร์ม iron golem แล้วนะครับ ยังเป็นการฟาร์มแมวด้วยอีกต่างหากนะครับเนี่ย <laughs> เออเป็นการฟาร์มแมวได้ด้วยนะฮะ ซึ่งแมวเนี่ยครับเวลาตายนะครับ มันก็จะ drop ใหญ่ drop ใหญ่นะครับ โอเค ถ้าเราอยากจะได้ของจากแมวก็อุดรูไว้ซะนะครับผม อ่ะ เราจะใช้กระจกในการอุดรูไว้ อ่า โอเค อันนี้เรายังไม่ได้ของจากแมวนะ โอ้โห นี่ครับผม สองตัวเลยนะครับผม เกิดพร้อมกัน สองตัว เราไปดูตอนกลางคืนกันนะครับว่า iron golem จะเกิดหรือเปล่า นี่ครับ ตอนกลางคืนนะครับ ชาวบ้านก็จะนอน ก็จะมีบางตัวที่นอนไม่ได้ เพราะติดหัวเพื่อนอยู่ตอนนั้นนะครับผม ติดหัวเพื่อนอยู่ โอเค เรามาดูกันนะครับผม ตอนกลางคืนก็มี iron golem เกิดอยู่เหมือนกันนะ เห็นไหมฮะ นี่เกิดแล้วมาแล้วนะครับ โอเคครับผมก็ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ ช่อง RatchanonTH กันด้วยนะครับผม ถ้ามีอะไรดีๆใหม่ๆ เดี๋ยวผมจะเอามา แนะนำกันอีกแน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผม ติดปัญหา ก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ